สวัสดีค่ะ น้องมุกตาพาเพลิน มาเร็วๆเนี่ยคุณหน่อย มาด้านนี้ลูกมาด้านนี้ <laughs> ตอนนี้มี FC นะคะ โอ้
ไม่ให้ถ่ายบ่
เอาค่ะ
รับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นะคะ ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ
ของมาให้นะครับทุกคน
อุ้ยทำไมอย่างนี้เลย ก็มี FC นะคะเอาข้าวมาให้เนาะ2 กระสอบนะคะ เดินช้าๆ เดินช้าๆมันจะไม่ได้เป็นนาทีเดินช้าๆ อ๋อ FC จากเยอรมนีนะคะ ข้าว2 กระสอบนะคะ FC นะคะ ช้าช้า <laughs> มันหนักนะ หัวสะอีกสะอ้อย2 กระสอบนะคะ เดี๋ยวเข้าไปแล้วนะคะ
ข้าวสาร2 กระจอก
สองกระสอบไม่ใช่สองกระจอก
สองกระสอบ
กระสอบเขาเรียกกระสอบไม่ใช่กระจอก
ข้าว
ข้าวเหนียวหอมมะลิ
ข้าวเหนียว
เขี้ยวงู
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อ๋อ
อร่อยเลย
ครับผม
ข้าวเหนียวเขี้ยว
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เหมือนของเราแม่
กินอร่อยนะพี่อร่อยข้าวเหนียวเขี้ยวงู
อร่อยเลย
ขาวนุ่มอร่อย
ใช่คุณหนูก็กิน
อ่ะไม่เชื่อยาละต้องนึ่งเดี๋ยวนี้เลย
มันต้องมาก่อน
มันต้องมาก่อน
โอเคครับ
ตอนเย็นนึ่งให้กิน
ตอนเย็นนึ่งให้กิน
เดี๋ยวเราจะรอกินนะคะ
เป็นตัวแทนยูทูบเบอร์เราหน่อยครับ ขอบคุณ FC เยอรมันให้หน่อยครับ
บ่เอา
ขอบคุณแต่ละช่องเลยขอบคุณเอง
ค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเนาะนะคะ ขอบคุณ FC จากเยอรมันนะคะ ที่ให้ข้าวนะคะ
2 กระสอบ
ค่ะ ไหลได้เนาะได้กินหล่นนี่ได้นะคะ ข้าวก็อร่อยด้วยนะคะ
เพราะว่าเราเคยกินแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ค่ะ
ในทีมแม่ครัวก็รับไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าขอบคุณเช่นกันนะคะ FC จากเยอรมันบอก
จ้า
ขอบคุณมากๆนะคะ
ข้าวเหนียว2 กระสอบเลย
ข้าวเหนียว2 กระสอบเนาะเป็นข้าว
ข้าวตราเขี้ยวงู
เขี้ยวงู
เลยเขี้ยวงูเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่ใช่งูเขียว
ได้รับไว้แล้วเนาะ
ก็ขอบคุณนะคะ FC จากประเทศเยอรมันนะคะที่มอบ
ใช่
ตะกร้ามาส่ง
ข้าวสารนะคะเป็นของกองกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
ในครัวกองกลางของ
ได้ทานกันทุกคนเนาะ
โคกหนองนาแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นทั้งหมด 30 กิโลเนาะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เขี้ยวงู
ที่ประเทศเยอรมันมีแต่ความสุข
อร่อย
นะคะ
นี่
นี่ตาเขี้ยว
พวกหนูก็กิน ทุกวันนี้ก็กินเขี้ยวงู
นั่นแหละ แต่มันไม่เท่าข้าวกอขอหก
15 โล
เพราะว่าข้าวเขี้ยวงูจะเป็นข้าวกลาง
อืม
ข้าวเหนียวเมล็ดยาว
อืม
แม่นมากเลย
เป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาว
ใช่
ชาวนาของเทนะคะ
ชาวนา
แต่ได้น้อยกว่าข้าวที่
ไม่มีควายลุงจิมอย่าพูดควายสิ
อ่ะเอาต่อ
อ่ะ
ข้าวอะไรก็ตาม มันไม่เหมือนข้าวกขอหก
อ๋อ
ขอหก
แต่ผมชอบกขอ7นี่บอกกขอ7
แล้ว คอล่ะครับ มันพันไหน
อ่ะ
คอคอ
กขอคองอ
ย่อมาจากอะไร
สมัยโรงเรียน
เอาแล้วงานนี้
ขอคอ
ไม่
เราไปทำข้าวกข
งานนี้เราต้องไปเรื่องเรียน
ไม่มีไม่เคยได้ยิน
มีแต่กขหกเนาะ
กขหก
นี่ครับรถ FC ที่มานะครับ
เพราะว่าเคยทำนามาข้าวกขหก
มาเป็นรถ
อร่อยมากกว่าเพื่อนเลย
ตอนนี้มันก็
แล้วข้าวพันธุ์อีเตี้ยล่ะ
อีเตี้ยก็ลองลงมา
ลองจากนางสาวไทย
ลองจากนางสาวไทยเป็นรอง
มาดูน้องมุกตาก่อนนะคะตอนนี้ FC ที่มาก็เป็นคันรถเนาะนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็บ่อยากออกกล้องนะคะ ก็เห็นแต่รถเพื่อนค่ะคันนู้นนะคะ นะคะ
ราคาก็สูง
มานี่มามานี่มาดาบความพิภพมานี่เร็ว มาแม่ก่อนมาทางนี้มานี่มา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 นี่มามานี่มามานี่มานี่มาเอาดาบมาด้วยเอาดาบมาด้วยดาบมาด้วยดาบ
มันขึ้นไม่ได้
ดาบมาด้วยโอ้ยอ่ะไอ้ยะ
ไม่ได้ไหม
นะคะ
ทำไมเขาไม่เก็บไปอยู่ลงให้มันเรียบร้อยเนาะ
ว่าอยู่พี่
เออ
เนาะว่าอยู่
ต้นไม้ด้วย
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ